แต่ก่อนมันเป็นป่าโลกจาก ถึงโน้น นี่ก็ทำสวนนี่ก็ทำไร่พืชที่เราทำไปน่ะไม่ไม่ไม่ได้ผล ก็เลิก หมอนเลี้ยงไหมก็เลิกปอก็เลิกพอดีมันยางนามันมาซุมอยู่ตรงนี้มันโตเร็วเลยอนุรักษ์ว่าเอ้ามันจะมีประโยชน์มั้งมันโตเร็วขนาดนี้ พอดีทางป่าไม้เขตเข้ามา พ่ออย่าไปทำลายมันนะ มันมีประโยชน์นะพ่อผมไปทุกที่แล้วไม่มีแบบนี้เนี่ยยางนานี่มันมีประโยชน์มากชาวบ้านสองฝากฝั่งนี่ก็อาศัยนี่แหละน้ำที่นี่แหละ เป็นประปาก็อาศัยยางนานี่แหละ ที่คุมไว้ทางทางหลังนะมันเปลี่ยนไปหมดแล้วน้ำมันมันน้อยที่นี่เจาะลงไปเนี่ยสองเมตรเนี่ยมันจะน้ำมันจะพุ่งขึ้นมาเลยเนี่ยแถวเนี่ย เนี่ยนี่เป็นแม่เนี่ยเนี่ยต้นแม่มันเนี่ยนะต้นใหญ่ๆนะที่มันเป็นผลที่หล่นลงมาเนี่ยก็ต้นแม่นี่แหละนี่บางคนก็ ให้พ่อสงวนไว้นะ สงวนไว้มากๆเลยเพราะมันเป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองพ่อก็คิดว่าอ้าวมันเป็นประโยชน์เราก็สงวนมันไว้ก็นึกว่าเพื่อลูกเพื่อหลานของเราเพราะไม่ป่ามันหมดแล้ว
บริเวณป่ายางนาตรงนี้นะคะคือป่าต้นน้ำของเทศบาลตำบลศรีธาตุ เป็นแหล่งน้ำ ที่บึงขนาดใหญ่ของเราประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดไร่ ของเราไม่มีภูเขา ที่จะมีน้ำส่งมาให้กับพวกเราเพราะฉะนั้นบริเวณป่าต้นน้ำตรงนี้ ป่า ไม้ใหญ่ไม่ใช่เป็นที่สำหรับดูดกับซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้อย่างเดียวแต่คุณค่าของเขาในมหาศาลเพราะว่าเขาจะช่วยในการรากของเขาจะช่วยในการคายน้ำ คายน้ำให้กับพวกเราคายน้ำให้กับป่าต้นน้ำตรงนี้ให้กับบึงตรงนี้สำหรับใช้ในการอุปโภคบริโภคของพวกเราในเขตเทศบาลเกือบ สองพัน หลังคาเรือนซึ่งตรงนี้สามารถกักเก็บน้ำได้ถึงประมาณ สี่แสน กว่าลูกบาศก์เมตรต่อปี แต่คือ สี่แสน นี่ไม่ใช่ว่าใช้ครั้งเดียวแล้วหมดนะคะ ก็คือน้ำซับมันออกตลอดจากรากที่มีมีจากที่เขาไม่ตัดต้นไม้ เดิมทีคุณพ่อเขา ใช้ต้นไม้ตัวนี้กะว่าปลูกไว้เพื่อจะให้ลูกหลานได้ตัดสำหรับไปทำบ้านนะคะปลูกมา ห้าสิบหกสิบ ปี พอเห็นคุณค่าตรงนี้เทศบาลเข้ามาส่งเสริมว่าเราจะขอพื้นที่บริเวณนี้ใช้สำหรับให้กับนักเรียนเป็นแหล่งศึกษาของไม้พื้นถิ่นของพวกเราว่ามีคุณประโยชน์ยังไง เราจึงเข้ามาดูแลช่วยคุณพ่อเวลาที่มีใครมาดูงานเราก็จะพาเข้ามาดูบริเวณนี้เพื่อให้เขารู้สึกว่าเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขามี